<coughs> เห็นไหม เนี่ยมันกดไม่ได้นะครับเห็นไหมฮะ อ่ะโอเคครับ อ่ะวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำเนื้อหาสาระกันนะครับ ในการจะให้เครื่อง ลูกค้าเนี่ยไปผ่อนนะครับหรือว่าให้ญาติพ่อแม่พี่น้อง ให้เขาผ่อนนะครับให้เขาไปใช้ก่อนโดยที่เขายังไม่ได้จ่ายเงิน เรานะครับเพื่อเป็นการเป็นหลักประกันเพื่อไม่ให้เขาสามารถเอาเครื่องเราไปปลดได้เนี่ย โดยช่างนะครับเป็นคนบอกเองนะโดยผมเป็นคนบอกเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไงกันนะครับ อ่ะโอเคครับเรามาเริ่มกันนะครับวิธีแรกนะครับ อย่างแรกนะครับที่ต้องมีนะครับให้ท่านไปสมัคร Apple ID นะครับที่เป็น Two Factor นะครับ Apple ID Two Factor คืออะไรนะครับเดี๋ยวท่านลอง search หาใน Google ดูนะครับหรือว่าดูในช่องของผมนะครับเดี๋ยวผมจะทำไว้ให้นะครับทำคลิปไว้ให้นะว่า Apple ID Two Factor คืออะไรแต่วันนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆ Apple ID Two Factor คือ Apple ID ที่ไม่ได้ยืนยันกับเบอร์โทรนะครับจะยืนยันแค่ในอีเมลนะครับนะฮะ แล้วถ้ามันไม่ใช่ Apple ID Two Factor เนี่ยมันจะทำการรีเซ็ตรหัสผ่านยากมากนะครับการรีเซ็ตรหัสผ่านของมันมีทางเดียวคือจะต้องเข้าไปในรีเซ็ตในอีเมลนะครับนะฮะ เพราะนั้นเราไม่ได้ลงชื่อในอีเมลเข้าในอีเมลเครื่องนี้นะครับ เราแน่นอนลูกค้าไม่มีทางนะครับว่าจะ ปลดล็อกของเราได้แน่นะครับเพราะว่ามันจะต้องส่งไปในอีเมลถูกต้องไหมหนึ่งนะครับอย่างแรกนะครับอย่างที่สอง เวลาเราใส่ Apple ID เข้าไปแล้วนะครับใส่ไปแล้วนะครับให้เราทำการเปลี่ยนรหัสผ่านออกไปเลยนะครับ สมมติว่าอันเนี้ยผมใส่ไปแล้วนะครับผมก็ไปเปลี่ยนรหัสผ่านจากในคอมหรือจากในเครื่องอื่นนะครับใช้ Apple ID อันนี้แหละแต่ว่าไปเปลี่ยนจากในคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าในเครื่อง ใน iPhone เครื่องอื่นนะครับล็อกอินในเครื่องอื่นหรือเครื่องเราก็ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่าน นะครับเปลี่ยนทุกครั้งที่เราทำการล็อกอินให้กับเครื่องลูกค้าที่เราให้ไปผ่อนนะครับนะวิธีที่อย่างที่2นะครับวิธีการทำงานนะครับแล้วก็อย่างที่3อย่าลืมนะครับเข้าไปที่สื่อและสินค้าที่ซื้อนะครับ แล้วให้ลูกค้าเนี่ยเขาล็อกอินเป็นชื่อของเขาเองนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาโหลดแอปเขาจะต้องมาให้เราโหลดนะครับนะฮะ เพราะนั้นก็ให้เขา ลงชื่อเขาใช้เป็นชื่อของเขานะครับนะโอเคนะครับมันก็จะให้ เนี่ยมันก็จะเด้งหน้ามาอย่างเงี้ยเราให้ลูกค้าลงชื่อเข้าไปใช้เองนะครับแล้วก็ ประเด็นต่อไปนะครับก็เป็นคืออย่างที่4คือตอนนี้เวลากดเข้ามาหน้าตั้งค่าเนี่ยก็จะยังเห็นในเมนูของตรงส่วนตรงนี้อยู่นะครับนะฮะ ให้เข้าไปที่ เมนู iCloud นะครับกดปิดให้หมดเลยนะครับอย่าให้มันไปแชร์อะไรเลยนะครับนะฮะอย่าให้มันไปสำรองอะไรได้เลยนะครับนะฮะ ก็กดปิดมันให้หมดไปเลยนะครับ ทุกอย่างเลยนะ เมื่อกดปิดแล้วนะครับนะแต่อย่าไปปิดไอ้นี่นะค้นหา iPhone ของฉันนะครับ อันนี้ต้องเปิดไว้นะครับสำคัญสุดนะ ก็ปิดในเมนู iCloud ให้หมดนะครับโอเค เมื่อเราเซตในส่วนของ iCloud เรียบร้อย ให้ลูกค้าลงชื่อ Apple ID เนี่ยเขาใช้งานเรียบร้อยเนี่ย Apple ID เป็นของเขานะครับ เรียบร้อยทุกอย่างทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่เลื่อนลงมาที่เวลาหน้าจอนี้นะครับ เสร็จแล้ว ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจำกัดเนื้อหาและความเป็นส่วนตัวนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แต่ท่านที่ยังไม่เคยลงบัญชี ไม่เคยลงทะเบียนไว้ ไม่เคยทำอย่างเงี้ย มันจะขึ้นมาว่าให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ เราก็ตั้งรหัสผ่านจะ4ตัวจะ6ตัวอะไรเราก็ตั้งนะครับ พอตั้งเสร็จแล้วเนี่ยมันจะให้เราป้อนรหัสผ่าน Apple ID นะครับ เราก็ทำการป้อนรหัสเป็น Apple ID พอเราป้อน Apple ID เสร็จปุ๊บมันจะเด้งเข้ามาหน้านี้นะครับ เราก็เลือกเลยนะครับว่าอย่างในกรณีนี้เนี่ยผม จะไม่ให้ลูกค้าเปลี่ยนแปลงบัญชีนะครับ อันนี้ผมว่าใส่รหัสผ่านนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ติ๊กเป็นไม่อนุญาตนะครับ ไม่ต้องการให้ลูกค้าเนี่ย ไปใช้งานอะไรของเครื่องเราเนี่ย นะฮะหรือว่าไม่ต้องการให้คนอื่นเนี่ยมาใช้งานอะไรของเครื่องเราเนี่ย เราปิดเลยได้ครับ ปิดให้ไปเลยนะครับ ปิดออกไปเลยนะครับ นะฮะเพียงเท่านี้เนี่ยเขาจะใช้งานแอปต่างๆของเราไม่ได้แล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ เนี่ย <coughs> เห็นไหม เนี่ยมันกดไม่ได้นะครับ เห็นไหมฮะ หรือว่ามีอย่างหนึ่งนะครับ ไอเจ้าเมนูเนี่ยเวลาหน้าจอเนี่ยมันทำได้หลายอย่างนะครับ ก็เวลาไม่ใช้งานเนี่ยก็ได้นะครับ เวลาติ๊กเข้าไปอย่างเนี่ยในกรณีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้นะครับ เวลาไม่ใช้งานเราก็ตั้งเลยครับกำหนดว่าจะไม่ให้เขาใช้ ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนยังให้ลูกเล่นอะไรเงี้ย อันนี้ก็ได้นะครับ เข้าใจลมไหมฮะเวลาลูกเล่นเนี่ย เวลาลูกเอาเครื่องไปเล่นปุ๊บแล้วเฮ้ยเราไม่อยากให้ลูกเล่นแอปไลน์ของเราว่ะไม่อยากให้ลูกเข้าไปยุ่งอะไรเนี้ยเราก็เปิดปิดเวลาได้นะเป็นเวลาก็ได้นะ ฮะ ก็ไม่เป็นไรตรงนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ หรือว่าจะจำกัดการสื่อสารอะไรอย่างนี้ได้หมดนะครับ ลองท่านลองไปโหลดเล่นดูนะครับ แต่วันนี้ในเนื้อหาของคลิปนี้เนี่ย ผมก็จะมานำเสนอเพียงแค่เวลาให้เครื่องลูกค้าไปผ่อนเนี่ยเขาก็จะผ่อนไม่ได้นะครับ ตรงนี้มันก็กดไม่ได้แล้วนะครับ ลูกค้าจะไปเปลี่ยนไอคาวอะไรก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับ จะต้องให้เราเป็นคนเปลี่ยนให้อย่างเดียวนะครับ ถ้าลูกค้าไปรีเซ็ตเครื่องก็จะติดกับคำว่าหน้าไม่ให้ใช้ iPhone นะครับนะฮะเวลากดรีเซ็ตลูกค้ายังกดรีเซ็ตไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะถามรหัสจำกัดเราก่อนนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคงเป็นมีประโยชน์ดีๆ แล้วก็สำหรับ ให้สำหรับร้านนะครับ ที่คิดที่จะให้ลูกค้าผ่อนได้หลาย ๆ ร้านนะครับ ร้านไหนที่ติดปัญหาตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็ทักมาสอบถามได้หรือโทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์และรายละเอียดอยู่ด้านล่างอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณและฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ กดแม่มเลยทุกหมดทุกปุ่นเลยนะครับ สวัสดีครับ